CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
คตที่สดใส
สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะวันนี้เรามาอยู่กับไอริลูกรักของผมเช่นเคยนะฮะ วันนี้ชนกับปลา เอ้ย เออ ใช่ ปลาฉลาม จะพูดว่าปลาไหล <laughs> พูดพูดถึงปลาไหลก็เห็นน้อยลงนะฮะ
ตามวิถีแห่งนินจา
เรียกได้ว่า
ไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ
ไม่มีเลย ตอนแรกครับมี
แต่มันคือความเชื่อ
ตอนนี้ไม่มีเลยสักตัวนะครับ เท่าที่เล่นมา แหมชื่อคุณไม่ offlane ฝั่งตรงข้ามนะ <laughs> แล้วจะดาวนี่เท่าๆกันไหม วิ่งละสวยแฟน โอเค นี่คือครั้งแรกด้วยนะครับ ที่ผมเอามาชนกับฉลาม จริงๆกะไม่ได้เอามาชนกับฉลามหรอกนะครับ ผมไม่รู้จริงๆว่ามันคือ offlane นะฮะ เออ
ว่าสักวันหนึ่งหมอก
ไม่โดนป่ะ ลิก อุ้ย ยี่ถอยทับ นี่น่าจะยากอยู่ว่ะ
จะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุด
ไม่รู้ว่าจะต้องตัดเลือดหรือไม่แล้วใส่หน้า ออกมาก่อน ออกมาก่อน ยกแฟน สวยๆเลย ตันให้ทีเชน อืม <laughs> damage กระป้อยหนึ่ง โอเคครับต่อ รองเท้านะครับเฟชบูทเหมือนเคย
ยังไม่พร้อม
stun ก็มีอ่ะ ถ้าโดนโดนลากไก่ก็น่าจะเป็นมวยนะมวยกับฉลาม ulti นะครับ
ไม่มีใครสามารถฝ่าฟันกระแสความโกลาหลเพียงลำพังได้
ถ้ารู้สึกว่าน่ารำคาญผมจะเปลี่ยนรองเท้า ช่วงแรกหาเงินไปก่อนนะครับ ตั้งใจเล่นหน่อยตั้งใจเล่นหน่อย
ข้าจะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไปสู่อนาคตที่สดใส
โหนานๆทีว่าจะเจอ มวย มวยเจ็บมวยเจ็บมวยเจ็บ โอ้โหโอ้โหฉลามข้าง กูไปละ โอ้โหต้นเกมไม่ไหววะ ยอมอ่ะหมอบเลย หมอบการ์ด ยอมครับ อืมอาจจะต้องตัดเลือดเดี๋ยวผมขอดูไอเทมก่อนนะครับ
หวังว่าสักวันหนึ่งหมอกเบื้องหน้าข้า
ตามสถานการณ์ไปเลย
จะจางหายไป
นี่ไอ้เขียวๆก็ขึ้นมานะครับ Arcane Hammer ตีปกติ เดินไวขึ้น ไม่ไหววะ ใส่ชุดคอมโบก็ไม่ไหวนะ จะตายเอาด้วย ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าครับเนี่ย ผมไปเลยดีกว่า วาร์ปหลังป้อมครับ <laughs> เจอเซียนหน่อยก็ต้องผมต้องวาร์ปหลังป้อมนะครับวาร์ปพุ่มพุ่มนี้ตาย ตายนะครับ
การทำตาม
เมื่อกี้ก็เห็นนะเพื่อนๆว่า
แห่งนินจา
มาเช็คแน่นอน
เพียงความรับผิดชอบ
กดดันสุดนะครับไอรีต้นเกมก็ประมาณนี้
แต่มันคือความเชื่อ
ยิ่งเจอตัวต้นเกมแบบปลาไหลเอ้ยโอ้ยตบปาดเลยที่มาฉลามด้วยนะครับไม่ไม่ไหวว่ะ จะไปเล่นนอกเลนก็ ค่อนข้างลำบากเพราะว่าเราต้องเคลียร์หลังตลอดนะครับ
ไม่มีใครสามารถฝ่าฟันกระแสความโกลาหลเพียงลำพังได้
อืมไปก็ได้ไม่มีอะไรไม่มีคลิปชนด้วยนะครับ เคลียร์ดีกว่า ในการเคลียร์ตรงนี้ก็ระวังป่าแค่นั้นเลยโอเคป่าอยู่นู่นครบนะครับเห็นหมดแล้ว
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
ผมไปดีกว่า ไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า ลิก นาคอสมวยลิกแหลมสุด ตายสวยเพื่อน แม่มาแอฟริกก็ดีนะครับ เออเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนรองเท้า รีบวิ่งกลับบ้านเลยดีกว่านะครับ
ข้าจะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไป้สู่อนาคตที่สดใส
โอ งานเข้า โอ้งานเข้าเลยครับไม่ได้กลับ โอ้เปลี่ยนรองเท้าแล้วด้วย ไม่คุ้มเลย โอ้โลเยต ป้อมไปก็แตกอยู่ดีว่าไม่น่าเปลี่ยนรองเท้าเลย งามไส้ เพื่อนเล่นด้านบนสวยครับผมก็เสียป้อมล่างไป อยู่ไกลๆจากคลิปเลยนะครับเจอปลาฉลาม เดี๋ยวมาเก็บสแต็กปุ้มบัมซัมเบ้ชิบหายไวบอท
หวังว่าสักวันหนึ่งหมอกเบื้องห ข้าจะจางหายไป
ตอนนี้ก็ทำได้แค่แบบได้แท็กอ่าไปกันคลิปนะครับ ประมาณนี้ ซ้ายเห็นแต่ขวาไม่เห็นว่ะ ซ้ายไม่เล็ก โอ้โหขวามวย
จะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
โอ้โหซ้ายขวาเลยนี่ว่า ถอยครับ เคลียร์คลิป เขาก็เคลียร์ไว้เหมือนกัน เราถอยดีกว่า นาคอนฟาร์
ดาวกระจายปีศาจ
อืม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 
ไม่มีใครสามารถฝ่าฟันกระแสความโกลาหลเพียงลำพังได้
รีบกลับครับ โอเค รองเท้าก็ยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับ
เงามืด
เปลี่ยนอีกครั้งก็เป็นรองเท้ากันซีซีได้แล้วผมคิดว่า เดี๋ยวมันเสียหลักนะครับ ปลาออกปลาออกปลาออกนะตอนนี้ เดินอ้อมหน่อยนะครับ ผมไม่รู้ว่านาคอสอยู่ไหน
ข้าจะนำพาเกาะ
โอเคอยู่ดัตเทเยอร์นะครับ
อนาคตที่สดใส
เฮ้ย โอเค <laughs> บวยอติพอดี ไม่รู้อติไปไหนก็ไม่รู้เลยครับ เรียบร้อยเลย นี่ป้อมเราเข้าเลยครับ อืม ตอนนี้ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ต้นเกมอ่ะ ต้องบอกเลยว่าเรายิ่งเจอฮีโร่ต้นเกมอ่ะ มันยิ่งลำบากนะครับ เคลียร์หลัง เขาเคลียร์ค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็ทำต้นเกมอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ดีที่เพื่อนแบบต้นเกมไว้นะครับ
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอก super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอเค ได้ป้อม
พลังของกำลังเรียกหาข้า
เอ่อ มือผมกดไปโดน ผมไม่ได้จะติแล้วมือผมกดไปโดน แม่งเอ๋ย โอเค มวยอติออก ถ้างั้นไม่มีอติเราก็ไปฟาร์มคลิปเหมือนเดิมนะครับ นี่ชีวิตวันๆประจำวันของไอรินะ ก็ไต่แรงครับ ก็ประมาณนี้โอ้โห ต่างคนต่างไม่เล่นเลย <laughs> ตกใจหมดเลย คือผมเป็นฝ่ายต้องฝ่ายต้องกลัวก่อน น่าจะต้องมีตัดเลือดถ้าจะใส่กันจริงๆนะครับ แต่ถ้าโดยองค์ประกอบแล้วเพื่อนเล่นได้อะไรเงี้ย ต้องดูในไฟใหญ่นะครับ ถ้าในไฟใหญ่ไม่มีปัญหาผมก็จะไม่ออก โอเค ให้เพื่อนไล่ไปเดี๋ยวผมตัด offlane เผื่อเขามาลายนี้ ไม่มาก็ปล่อยเพื่อนเล่นนะครับ
การทำตามวิถี
แล้วก็เคลียร์ creep เลย
ไม่ใช่
โอเค
ความรับผิดชอบ แต่มันคือความเชื่อ
อืมฮึถ้าเพื่อนตีป้อมก็อยู่ใกล้ไปก่อนนะครับ
ข้าจะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไปสู่อนาคตที่สดใส
คีบตรงกลางเข้าแล้วก็คีบขวามาพร้อมกันนะครับ ไม่ได้มาพร้อมกันค่อยๆทยอยมาตรงกลางเข้าก่อนแล้วมวยกูว่าแล้วบังซ้าย โอ้มันยกผมก่อนเลยนะ แล้วมันไปใส่คนอื่นต่อ เห็นมวยมันฉีกไปทางซ้ายแล้วเว้ยมันออกมามันต้องใส่แน่นอน
รับไปซะ ดังสายลม
โดน ตีดาครับเพื่อน ครึ่งหลอด เคลมเคลมเคลมเดี๋ยวค่อยเคลมนะครับ ไม่กล้าเอาทั้งคู่นะฮะ ไม่มี เฮ้ยเคลียร์คลิปดีกว่า
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุด
อ้าว
มังกรทะยาน
คือครั้งแรกเราเช็คไม่โดนนะเด็ก เกือบเหลืองอ่ะโห อยู่กันสองสามคนนี้เราตายเลยนะเนี่ย ค่อนข้างยากค่อนข้างที่จะยากนะครับ อันเตะทีเพื่อน
หวังว่าสักวันหนึ่งหมอกเบื้องหน้าข้า
เช็คหน่อย โอเคไม่มี
จะจางพลังของมันกำลังเรียกหาข้า
คู่สกอร์เรานำเยอะอยู่นี่
ดาวกระจายปีศาจ
อ๋อผมไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ค่าไม่ค่อยได้ assist เท่าไหร่
เงามืด
ชีวิตประจำวันมีทำเลนสายเข้า
ดูแลป้อมด้วย
สวยเพื่อน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว การทำตามวิถีแห่งนินจา ไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ แต่มันคือความเชื่อ
ต้องมีจังหวะให้เล่นเท่านั้นนะครับผมถึงจะเข้า เด้ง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 
เงามืด
ไม่มีคลิปแล้วเพื่อน สวย
ข้าจะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไปสู่อนาคตที่สดใส
หลังโดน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  โอ้กูจะโดนละ มันผิวว่ะนาคอสอะ โอ้โหป่าไม่โดนเลยชูริเคนผม หายแล้ว ตีมาพอดี มันกลายเป็นตี skill สอง โอ้จบเลย ก็ตีเราแบบสามวินาทีอะเมื่อกี้ผมจะรอสวนซะหน่อย ไม่งั้นก็จะเป็นแบบแดชหกอะ ไปดีกว่าน่ากลัวนครเป็นรวยจัด
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหกูโดนเซิง สเต็ปแม่งโหดจัด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เคลียร์ก่อนนะเพื่อน คนละน้อยคนละน้อยคนละน้อย นี่ต้องปล่อยแตกครับ ปล่อยได้ปล่อยเลยครับออกไปกันกูก็ตายดี
ดาวกระจายปีศาจป้อมในของเราถูกโจมตี
มานาทีสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะย้ายโซนไปที่กอล์ฟสไลเยอร์นะครับ น่ากลัวน่ากลัว
ไม่มีใครสามารถฝ่าฟันกระแสความโกลาหลเพียงลำพังได้
เดินแต่ละหย่อมเดินแต่ละย่าง โอเคครับก็เกิดที่ด้านบนนะครับก็ไปทำเลนด้านล่างซะ แต่เพิ่งเดินแม่น้ำโคตรอันตรายเลยว่ะ โหกลางเยอะนะครับโอเคผมได้
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
โอดินวิล มากันตัวเองนะครับเมื่อกี้ผมโดนนาคอสสอนเชิงไปไม่กู รู้เรื่องเลย โอเคตัดเลือดนะครับชิ้นสุดท้าย
ดังสายลม
ถ้าเจอหนึ่งหนึ่งผมคิดว่าน่าจะต้องตัดเลือดว่ะ แต่ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะดูดเลือดเรื่อยๆเลยครับหลาม ต่างคนต่างเก่งนะต่างคนต่างเก่ง เฮ้ยกลางครบหมดแล้วนี่
ข้าจะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไปสู่อนาคตที่สดใส
ผมเห็นนาคอสผมถึงจะโผล่นะครับ ไม่งั้นจะโดนแบบว่าโดนลุมสอง โอเคฉลามอ้อม
หวังว่าสักวันหนึ่งหมอกมุ่งหน้าข้า
คอส
หายไป
ตายหลังตายหมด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 เลี้ยว ได้ดาคอสได้มวยสวยเลยทีครับไปละ จบจริงไม่ติงนาง <laughs> เกิดสอง ไฮยาแดดไฮยาแดดไฮยาแดดละ เหลือลำ สวยสวยครับ เหนื่อยนะ เออ ผมไม่รู้ไงว่า ปลาฉลาม offlane แล้วก็เหนื่อยชิบหายเลยชนเลนต้นเกมแบบโอ้โหคือยับนะ ผมไม่รู้ไงว่า ประมาณนี้สำหรับไอริชนฉลาม offlane ก็ เหนื่อยเหนื่อยเลยครับก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอลาตัวท่านไปก่อนสวัสดีจ้า